สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับผมเป็นวันจันทร์นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ วันนี้ฟุตบอล มีให้เลือกเชียร์กันมากมายนะครับ ไม่ได้เงียบเหงาอย่างที่คิดเลยนะครับผมมีทั้งเกมใน สโมสร เกมทีมชาติ แล้วก็มีเกมฟุตบอลถ้วยต่างๆนะครับผม อ่ะวันนี้สองคู่นะครับที่คัดมาฝากกันก็จัดมาให้เรียบร้อยนะครับผม ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ เป็นเกมฟุตบอลลาลิกาสเปนครับ เกมระหว่าง กรานาดาพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับผม สองทีมนี้ครับ ส่วนตัวมองว่าค่อนข้างใสเลยนะ เพราะว่าผลงานต่างๆมันสวนทางกันมากๆเลยนะครับ กรานาดาอยู่ที่ สิบเก้า นะครับ สิบเอ็ด คะแนนจาก สิบเก้าอาจาก ยี่สิบ เกมนะครับ ตามหลัง โซนปลอดภัยอยู่ ห้า คะแนนนะครับ ก็ผลงานตามสภาพเลยนะครับ ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ จาก เก้า เกมหลังสุด แล้วก็แพ้ไปถึง หก เกมนะครับ มีปัญหามากมายนะครับ ทั้งในเรื่องของเกมรับ แล้วก็เกมรุก แล้วก็เรื่องของทีมเวิร์กด้วยนะครับ ก็ไม่แปลกที่จะ พบกับความผิดหวังเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนแอตมาดริดนะครับ ช่วงหลังจริงๆต้องบอกว่าผลงานในลีกก็ถือว่าทำแต้มหล่นบ่อยเหมือนกันนะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็น่าจะได้เรื่องของ ความมั่นใจกลับมาไม่น้อยนะ จากการ ชนะคู่ลีกร่วมเมืองนะครับ อย่างมาดริดไป สี่ต่อสอง ในโกปาเดลเรย์แล้วก็ ตีตั๋วเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ เกมนี้ต้องบอกว่า ชัดมากๆอย่างที่บอกไปนะครับว่าแอตมาดริดเหนือกว่านะครับ แต่ทุกๆด้านเลยนะ วันนี้สภาพทีมก็เหนือกว่า full team ด้วยนะครับ คู่กองหน้าอย่างกรีซมันกับโมราต้าชั่วโมงนี้ผลงานดีมากนะ แล้วก็น่าจะได้ลงตามคาดนะ เพราะว่าตอนนี้ต้อง พยายามทำแต้มนะครับ ไล่จี้ ถั่วตารางเพื่อที่จะรักษาอันดับในการคว้าโควต้าไปได้แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ คือตอนนี้อยู่อันดับอยู่อันดับห้านะครับ แข่งไป สิบเก้า เกมมี สามสิบแปด คะแนนนะ ซึ่ง แข่งน้อยกว่าบิลเบาที่ สี่ อยู่ สอง แต้ม และตามอยู่ สาม อ่ะขออภัย แข่งน้อยกว่า สอง นัด และตามอยู่ สาม แต้ม ถ้าเกิดเก็บ เกมตกค้างได้หมดวันนี้มีโอกาส ต้องบอกว่ามีโอกาสทำแต้มเท่ากับบาร์ซ่าได้ที่อยู่ที่ สาม แล้วก็เผลอๆจะเรื่องของ head to head ดูดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ วันนี้ดูตามเรื่องของ handicap เนี่ยผมมองว่ามันก็ค่อนข้างจะน่าเชียร์อยู่นะ เพราะว่าแอตมาดริดเนี่ย ขอแค่ชนะก็ เพียงพอแล้วนะ ได้เฮแล้วนะครับ เชื่อว่าเกมนี้ ด้วยความที่แนวรุกชั่วโมงเนี้ยกรีซมันกับโมราต้าผลงานดีมากๆ เชื่อว่าน่าจะเก็บผลที่ต้องการได้นะครับ ก็ ให้เชียร์ที่แอตมาดริดดีกว่านะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับเป็นเกมระหว่างกาตาร์เจ้าภาพเจอกับจีนนะครับอันนี้เป็น อ่านัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับผม คือกาตาร์เนี่ยเจ้าภาพนะครับมีหกแต้มเต็มจากสองเกมนะก็การันตีแล้วว่า ได้เข้าสู่รอบต่อไปนะครับถือว่าเกมนี้จะแพ้เนี่ย ถ้าวันนี้แพ้จีนขึ้นมานะครับก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งนะเพราะว่าจีนจะเป็นอันดับสองมีห้าคะแนนส่วน ทาจิกับเลบานอนตอนนี้มีแค่แต้มเดียวไม่ว่าใครจะชนะก็จะมีแค่สี่แต้ม คือตอนนี้กาตาร์เข้าไปแล้วนะแต่ผมคิดว่าวันนี้นะครับด้วยศักดิ์ศรีของเจ้าภาพ ก็ยังคงไว้ลายว่าต้องการเก็บเก้าแต้มเต็มจากสามเกมเพื่อ จบรอบนี้แบบสวยๆเลยนะครับก็จริงๆถือว่าเกิดเจอกับจีนถือว่าเป็นงานที่ ไม่ง่ายนะเพราะว่าจีนดูแล้วจะเป็นทีมที่ แข็งที่สุดในในรอบนี้นะถ้าเกิด มองถึงคู่แข่งของกาตาร์นะครับ แต่ว่าที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าจีนเองก็ต้องบอกว่าเจอกาตาร์มาช่วงหลังก็ถือว่า สูสีเหมือนกันนะครับมีความสูสีกันในระดับหนึ่งเลยนะครับซึ่ง วันนี้โอกาส ออกได้ทุกหน้านะครับจะ เสมอก็ได้จะชนะก็ได้หรือว่าจะแพ้ก็ได้แต่ว่าคิดว่าด้วยความที่ตอนนี้ เจ้าภาพนะครับกาตาร์ พลังใจเต็มเปี่ยม ผลงานดีแล้วก็นักเตะกำลังแบบ ได้ใจเลยผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยด้วยราคาที่เปิดมาให้ดีแคปต่างๆเนี่ยมัน ค่อนข้างจะน่าลุ้นนะคือไม่ว่าสุดท้ายผลจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้กาตาร์น่าเชียร์มากกว่าด้วย detail ต่างๆนะครับผม อ่ะนี่ก็เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้นะทั้งแอตมาดริดแล้วก็ กาตาร์นะครับผม สวัสดีครับ